สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับบ่ายๆแบบนี้วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราเจอกันมีเรื่องราวที่จะมาคุยกันนะครับสองช่วงเวลาเช่นเดิมครับ ช่วงแรกของรายการในวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Pink Book นะครับสมุดสีชมพูเนี่ยนะฮะบริการระบบบริการเพื่อการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์อรรถพลแก้วสัมฤทธิ์ รองอธิบดีกรมอนามัยนะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้ว่ากันในเรื่องของน้ำมะพร้าวนี่มีโภชนาการสูง จริงแต่จะเหมาะกับทุกคนหรือไม่นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับในช่วงเล่าลือครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านด้วยแต่เนื่องจากขณะนี้เป็นสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นะครับทางรายการขออนุญาตที่จะเปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ระบบการสุ่มนะครับเพื่อคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับย้ำเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นเพื่อมอบเป็นของขวัญพิเศษให้สำหรับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับสนับสนุนโครงการจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโดยจะมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการนานสามปีหรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทั้งหมดรวมทั้งหมดสิบแห่งด้วยกันทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินสนับสนุนโครงการจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชรวมสิบแห่งนะครับโดยจะมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการนานสามปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับให้การสนับสนุนโครงการจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช คำถามคือระยะเวลาในการดำเนินโครงการดังกล่าวนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่เก้าเมษายนวันศุกร์ที่แล้วนะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดชลบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณจันฉายสุขประธานนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งเตือนกรณีที่มีการแอบอ้างว่าธนาคารออมสินเปิดให้กู้สินเชื่อ บ้านนะครับหนึ่งล้านบาทผ่อนเดือนละสิบบาทรอบใหม่ โดยธนาคารขอชี้แจงว่าเป็นการนำเอาข้อมูลเก่ามาเผยแพร่ซ้ำนะครับเนื่องจากว่าสินเชื่อดังกล่าวได้สิ้นสุดโครงการไปตั้งแต่สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับปัจจุบันนี้ สินเชื่อดังกล่าวไม่มีให้บริการแล้วนะครับรวมถึงยังไม่มีการประกาศเปิดรอบใหม่อีกด้วยดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือในการไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชน ได้รับข้อมูลข่าวสารจากธนาคารธนาคารจึงขอแนะนำให้ประชาชนติดต่อได้ที่ Facebook ของธนาคารออมสินโดยตรงนะครับ จี เอส บี Society หรือ ที่ Contact Center ก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์ม Pink Book ระบบบริการเพื่อการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยนะครับได้พูดคุยกับนายแพทย์อรรถพล นายแพทย์อรรถพลนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับแนวคิด Pink Book คืออะไรครับคุณหมอที่มาที่ไปครับตรงนี้ครับ
ครับก็แนวคิดก็คือเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับนะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีการพัฒนาเรื่องสาธารณสุขจนกระทั่งมี พัฒนาไปพอสมควรแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของคุณคุณแม่นะครับในการตั้งครรภ์ก็เลยทำให้
ครับ
มีเรื่องทั้งคุณแม่เสียชีวิตนะครับระหว่างการตั้งครรภ์เสียชีวิตระหว่างคลอดหรือหลังคลอดหรือว่าการดูแลสุขภาพของคุณลูกนะครับนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่
ครับ
นะฮะเทคโนโลยีต่างๆจะก้าวไกลแต่ว่าเรื่องความรู้ความเข้าใจต่างๆเนี่ยอาจจะยังเข้าถึงไม่ถึงคุณคุณแม่นะครับ
อืม
ก็เลยทำให้การดูแลสุขภาพตรงนี้นะครับไม่ค่อยดีพอนะครับคุณแม่อาจจะมาฝากครรภ์ช้าอาจจะไม่เข้าใจในระบบการฝากครรภ์นะครับอะไรต่างๆเป็นต้นหรือระบบการดูแลหลังคลอดอะไรเงี้ยนะตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราจะต้องทำให้ความรู้ของคุณแม่เนี่ย
ครับ
มากขึ้นแล้วก็ถูกต้องเพราะต้องยอมรับว่าความรู้ต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็มีส่งกันเยอะแยะไปหมดแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถูกต้องไหมขนาดไหนใช่ครับเราก็เลยอยากจะให้
เยอะแยะฮะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
คุณแม่เนี่ยนะครับนะหรือว่า ก่อนก่อนจะตั้งครรภ์ก็ได้นะครับนะเพื่อว่าครอบครัวที่ที่ที่กำลังจะคิดมีสร้างครอบครัวใหม่แล้วอยากจะหาความรู้อะไรต่างๆนะครับมันจะได้มีช่องทางที่จะเข้าว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนนะครับนะที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมอบให้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน
ครับ อืม ครับ
แม้แต่ในส่วนของกรมอนามัยเองก็มีร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็กระจัดกระจายนะครับนะก็เลยคิดว่าน่าจะรวมเป็นอันเดียวกันซะเวลาคุณแม่เข้าไปจะได้เข้าไปได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะดูแลได้นะครับนะครับตอนนี้ก็เลยเป็นที่มาของแพลตฟอร์มนะครับ
ครับ อืม ครับ
นะ
ครับจริงๆแล้วมันจะเหมือนกับตัวที่เป็นเป็นเล่มไหมครับคุณหมอ
อ่าคือจริงๆนะฮะแพลตฟอร์ม Pink Book เนี่ยมันจะประกอบด้วยหลายหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ
ครับ
สมุดสีชมพูหรือที่เรียกไอ้ภาษา อังกฤษที่ว่าเป็น Pink Book ก็คือสมุดสีชมพูก็คือสมุดบันทึกสุขภาพแม่
อ๋อครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเราเป็นสมุดเป็นหนังสือฮะมันมีอยู่แล้วแต่คราวนี้เราพัฒนามาเพื่อให้เป็นออนไลน์
มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อืมครับ อ่าครับ
ครับนะมันก็จะมีอ่าสามารถที่จะเข้าได้อ่าสะดวกขึ้นนะครับนะก็จะมีทั้งเป็นเล่มด้วยแล้วก็เป็นออนไลน์ด้วย
อ๋อคือ ครับ หรือหรือว่าเราจะแจกคู่ไปเลยครับคุณหมอทั้งเล่มทั้งแพลตฟอร์มด้วยครับคุณหมอ
ครับก็ก็ช่วงแรกอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นก่อนครับ <laughs> เพราะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะคุณแม่หลายหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
นั่นสิฮะอืม
ครับนะในเรื่องนะ ก็ก็ยังพิมพ์แจกอยู่นะตอนนี้ยังมีอยู่ปีนี้ก็ยังพิมพ์แจกแต่ว่าเราก็พัฒนาขึ้นเพื่อว่า
ครับครับ
เทคโนโลยีหมายถึงว่าคุณแม่รุ่นใหม่ๆก็สามารถจะเข้าใช้ได้ง่ายขึ้นอะไรขึ้นนะครับ
ครับ ไม่ยากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าจะคือถ้าเกิดว่าคนที่มีลูกมาแล้วเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับไอ้เจ้าสมุดสีชมพูที่ว่านี้แต่คนที่ยังไม่มีเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำไหมฮะจะต้องเริ่มต้นยังไงถึงจะเรียนรู้แพลตฟอร์มที่ว่านี้ได้ฮะคุณหมอ
ครับผม ครับแพลตฟอร์มนี้มันก็จริงๆแล้วเราก็เพิ่งเริ่มพัฒนานะครับนะจริงๆต้องอธิบายว่าแพลตฟอร์มนี้มันประกอบด้วยเราเอาแอปพลิเคชันสี่แอปพลิเคชันมารวมมารวมกันก็คือแอปพลิเคชันที่เรียกว่า
ครับ
Pink Book ออนไลน์คือไอ้สมุดสีชมพูนี่แหละครับที่เวลาคุณแม่ไปฝากครรภ์เมื่อไหร่จะต้องได้เล่มนี้นะครับเพื่อดูแลสุขภาพมีแอปพลิเคชัน
ครับ อ่าอ่าครับ
Safe Mom ซึ่งหมายถึงว่า
Safe Mom อืม
เวลาฮะ Safe Mom ก็คือว่าประเมินตนเองก่อนว่าเวลาตัวเองต้องครรภ์มีความเสี่ยงไหมอย่างที่เราได้ยินว่าอย่างเช่นตั้งครรภ์เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประเมินดูซิว่ามันมันมีไหมอะไรไหม
อ่าครับ อ๋อ ครับครับ
เพื่อจะได้ไปไปหาหมอได้นะครับหรือแอปพลิเคชันคุณลูกนะครับซึ่งก็ก็เหมือนกับว่าเวลามีลูกแล้วก็จะดูว่าเรื่องของพัฒนาการเรื่องของอะไรแล้วก็มี
คุณลูกอืม ครับ
ไลน์ไลน์แอดก้าวย่างเพื่อสร้างลูกอันนี้ก็จะมีเรื่องของการตอบปัญหาตั้งแต่ตั้งครรภ์จนกระทั่งมีลูกนะครับนะว่าอะไร
ครับ
ก็จริงๆก็เลยมารวมกันนะเลยเรียกว่าอันนี้เขาเขาคิดว่ามัน Pink Book มันเป็นเป็นชื่อที่คุ้นเคยก็เลยเรียกเป็นแพลตฟอร์ม Pink Book เป็นเป็นเป็นเว็บเป็นเว็บแอปพลิเคชันฉะนั้นมันก็ต้องลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปใช้นะครับในอ่าเราเรียกว่าไอ้ตรงส่วนของ
อืม ครับ
ดับเบิลยู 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 health platform dot anamai dot moph dot go dot th นะ
ครับ
อันนี้ก็จะเข้าเข้าไปแล้วก็จะเจอไอ้แอปสี่อันนี้นะครับนะ
อ๋อครับ
ซึ่งซึ่งเลือกใช้ได้เลยนะครับนะ
ครับพูดง่ายคือว่าถ้าใครก่อนอันนี้ก่อนจะตั้งครรภ์ก็สามารถขอได้แล้วใช่ไหมฮะคุณหมอลงทะเบียนแล้วใช่ไหมฮะอ๋อ
ไม่ ได้แล้วได้ครับ ลงทะเบียนได้แล้วครับ
ครับก่อนตั้งครรภ์นี่ไปปรึกษาได้เลยว่าเราขอลงทะเบียนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีหลักแนวในการปฏิบัติอะไรบ้างอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก่อนตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์แล้วถึงไปไปไปลงแอปพลิเคชันฮะคุณหมอ
ก็ก็จริงๆถ้าเผื่อศึกษาก่อนก็ได้นะครับไลน์แอด
ก็ได้นะฮะอืม
นะฮะไลน์แอดอะไรอย่างเงี้ยก็ ไลน์แอดก้าวย่างเพื่อสร้างลูกเนี่ยก็
ครับ
ก็หมายถึงว่าต้องจริงๆมันต้องมีลูกแล้วแต่ว่าเออเขาไปค้นดูก่อนว่าเอ๊ะมันบางคนกังวลว่ามีลูกแล้วจะจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าได้ดูก่อนได้รู้ก่อนก็อาจจะไม่กังวลก็จะดีว่าเออไม่ฟังไม่จะไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการมีลูกหรือ
นั่นสิ ก็จะดี อ๋อ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้มันก็อย่างที่ทราบกันว่าโควิดมันระบาดเป็นพักๆ
ครับ
<laughs> อันนี้ถ้าเผื่อว่าจะไปหาศึกษาอะไรก็ลำบากแล้วก็ใช้ใช้ช่วงพวกนี้ศึกษาได้อะไรนะครับเข้าหาความรู้ได้ครับ
อืม อย่างนั้นดีกว่า อ่า ครับ แต่อย่างที่บอกกับคุณหมอฮะเนื่องจากว่าเอ่อถ้าการเราเตรียมตั้งครรภ์ไว้ในมุมที่ดีเนี่ย มีความรู้ มีทักษะอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย เอ่อ เด็กที่ออกมาน่าจะมีความแข็งแรงในระดับที่พอใจได้ อย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีทั้งเรื่องของก็เรียกอะไรฮะอ่า ความฉลาดความมีพัฒนาการมีสมบูรณ์แข็งแรงครับนะไม่อ่าเวลาอ่าตั้งครรภ์ก็คุณแม่ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไม่ไม่ไม่อ่าไม่กังวลใจมากนักแล้วก็สามารถเข้าถึงได้นะครับนะ
ครับ สร้างคนนะฮะคุณหมอ ครับ อืม
จะได้หายกังวลนะครับบางทีอ่าไม่ไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับ
ครับ อืม ครับ เราจะมีองค์ความรู้ตั้งแต่ตอนไหนฮะ เริ่มมาเลยฮะ
ครับองค์ความรู้จริงๆมันก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการตั้งครรภ์นะครับนะ
การตั้งครรภ์เลยอืม
ครับตั้งแต่เริ่มของการตั้งครรภ์เลยนะครับนะพอเราตั้งครรภ์ปุ๊บแล้วก็ในแอปพลิเคชันมันก็จะมีเรื่องของว่าจะต้องให้ไปฝากครรภ์จริงๆก็ต้องฝากครรภ์เมื่อไหร่อย่างเช่นถ้าเรากำหนดว่าต้องฝากครรภ์เนี่ยก็ต้องก่อนสิบสองสัปดาห์อย่างเงี้ยแล้วก็ฝากครรภ์อย่างน้อยห้าครั้งนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วในระหว่างฝากครรภ์ก็ปฏิบัติตัวอะไรยังไงนะครับว่าเอ๊ะน้ำหนักมันขึ้นตามนั้นไหมนะครับนะมีเกณฑ์อะไรแล้วว่าเอ่อจะได้ดูเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็พอเข้าไปเซฟมามันก็จะไปดูไงฮะว่าเอ๊ะเราตั้งครรภ์แล้วมันมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนถ้าเสี่ยงมากเราก็ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอละอันนี้นะครับนะก็จะทำให้การตั้งครรภ์เนี่ยปลอดภัย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับพูดง่ายว่าตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เลยดูเลยศึกษาได้เลยว่าคุณจะต้องมีทิศทางยังไงการ เอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะ การจะไปเอาไปฝากคงฝากครรภ์ที่ไหนอะไรยังไงประมาณเนี้ยนะฮะก็จะมีรายละเอียดหมดเลย
ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเอ่อไปจะไปฝากครรภ์เลยดีไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเอ้ยตั้งครรภ์ไปก่อนฝากครรภ์ทีหลังก็ได้อะไรนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้องนักนะเมื่อไหร่ที่ตั้งครรภ์บางคนบอกเออรอไปก่อนก็ได้อะไรก็ได้อะไร
ครับ อืม อืม มันหลายหลากหลายรูปแบบหลากหลายความคิดนะฮะคุณหมอ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ ทีนี้คนที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วคุณหมอไม่ได้ตั้งใจตั้งครรภ์
อ๋อไม่ได้ตั้งใจตั้งครรภ์เนี่ยนะครับนะจริงๆแล้วก็เข้าไปได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีช่องทางนะครับนะให้ให้ให้ดูนะครับนะแต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่เราจะตรงนี้จะเป็นเป็นคนที่สำหรับว่าเวลาไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราตั้งครรภ์แล้วก็ยังอยากให้ครรภ์อ่าดำเนินต่อต่อไปได้บางคนก็มีไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเวลามีครรภ์แล้วก็ก็อยากจะให้การตั้งครรภ์นี้ดำเนินการต่อไปได้อันนี้ก็จะสามารถใช้ตัวนี้ได้
เข้าได้ไหม ครับ อืม ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ เอ่อ ประโยชน์ของแพลตฟอร์มที่ว่านี้เป็นยังไงบ้างคุณหมอเราคาดหวังยังไงฮะโครงการนี้
ครับประโยชน์ก็คืออย่างที่เรียนนะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมีส่วนเยอะแล้วก็เรื่องของโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับนะซึ่งทำให้คุณแม่เนี่ยไม่อาจจะเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆได้
ครับ
เราก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ยเข้าถึงแล้วก็สร้างความรอบรู้เพื่อสุขภาพเนี่ยของคุณแม่ที่จะทำให้การตั้งครรภ์เนี่ยมีมีเขาเรียกอะไรดำเนินการต่อไปจนกระทั่งคลอดได้อย่างปลอดภัยนะครับนะทั้งทั้งระหว่างการตั้งครรภ์ระหว่างคลอดแล้วก็หลังคลอดแล้วก็พอลูกออกมาก็สามารถจะดูแลได้ต่ออย่างเช่นอาจจะต้องไอ้คนสงสัยว่า
ครับ อืม
เลี้ยงนมด้วยนมแม่ดีไหม
นมแม่ดีไหมอืม
ก็จะ มันก็จะได้บอกว่าจริงๆแล้วนมแม่ก็ดีที่สุดไม่จำเป็นไปเอานมอื่นเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
รับรองว่ากินนมแม่ไม่มีแพ้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประหยัดเงินแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับนะฮะอันนี้นะครับนะก็จะช่วยนะครับทำให้คุณแม่เนี่ยเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของการตั้งครรภ์การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่การดูแลลูกอย่างเช่น
ฮะ ครับ
บางคนไม่เข้าใจก็เอาไอ้โทรศัพท์มือถือไปให้ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่จำเป็นหรือว่าไปดูทีวีเยอะๆมันก็จะทำให้ปัญหากับเด็กไม่ยอมรู้อ่านการอ่านประโยชน์ของการอ่าน
อืม
นิทานให้ลูกฟังการกอดกับลูกเป็นยังไงประโยชน์ตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ศึกษาตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยควรจะต้องทำให้ลูกอะไรเงี้ยก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีความรักความอบอุ่นผูกพันเจริญเติบโตได้ดีมี
ครับ อืม ครับ
ไอ คิว อี คิว ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับอันนี้ทางพ่อแม่เนี่ยเข้าใจมากน้อยขนาดไหนครับคุณหมอในปัจจุบันนี้นะฮะที่เราแจกไอ้เจ้าเป็นที่เป็นเล่มไปเนี่ยคุณหมอครับ
อ่าจริงๆแล้วแจกไปนี่ก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็ใช้แต่ประเด็นปัญหาบางทีมันก็ลืมออกไปบ้างมันก็ข้อมูลก็ไม่ติดต่อบางทีทำหายบางทีก็ฉีกขาดบ้าง
อ๋อ อ่าครับ
ตัวนี้ก็อาจจะช่วย <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับนะเพราะว่าในในเล่มนั้นมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องของกราฟเจริญเติบโตของลูกกราฟเจริญเติบโตของแม่มีการเรื่องของการฉีดวัคซีนว่าว่าคุณลูกได้ฉีดวัคซีนไหมการตรวจของแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งตรงนี้มันมีส่วนสำคัญที่จะช่วยว่าเออพัฒนาการของลูกด้วยอะไรด้วยนะครับการเจริญเติบโตนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมก็จะมีบอกหมดเลยนะฮะในรายละเอียดตรงนั้น
ครับ ครับผม
เมื่ออายุเท่าไหร่ต้องไปพบแพทย์ต้องไปฉีดวัคซีนอะไรยังไงก็ว่าไปตามนั้น
ใน ใช่อายุนะฮะเขาจะก็จะมีบอกว่าเด็กอายุเท่าไหร่
ครับ
ก็จะฉีดอย่างคุณแม่ก็เหมือนกันถ้าต้องเมื่อไหร่ว่าเมื่อไปฝากท้องปุ๊บก็จะต้องได้วัคซีนได้อะไรอย่างเงี้ยได้ยา
อืม ครับ
เสริมธาตุเหล็กได้ไอโอดีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเราเรายังเจอปัญหาเดิมๆอยู่ไหมครับคุณหมออย่างคนที่แบบอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเวลาเขาจะมาทีเขามาลำบากเขาก็เลยไม่มาซะเลยอย่างงี้เป็นต้นเนี่ยคุณหมอ
ปัจจุบันก็ไม่นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีพวกรพสตแล้วก็จริงในในส่วนของ
อ๋อ
คลินิกเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนเขาก็จะมีการดูแลตรงนี้
ครับ ก็ได้
ก็
อื
น้อยลงแล้วครับ
ม
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องคุณแม่เขาไม่รู้แล้วเขาไม่เข้าถึงมากกว่า
อ๋อเอาทำไมล่ะฮะเพราะอะไรฮะ
อ่าก็ก็ก็คือเขาคิดว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็ ตั้งครรภ์ก็ธรรมดาก็ดูแลกันเป็นแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เข้าใจ
ก็ไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์หรอกอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ได้ครับใช่ครับ
อืมเลี้ยงดูกันไปซึ่ง
ก็นี่ครับ ความรู้ความรอบรู้อะไรต่างๆก็ไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยถ้าเผื่อว่าคุณแม่เข้าไปจะได้รู้
ครับ
ครับผม
ครับมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะคุณหมอโดยหลักการ
ครับผม
ครับทีนี้เอ่อเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรปัจจุบันนี้การคลอดนี่เป็นยังไงไหมฮะ
อ๋อค่าใช้จ่ายจริงๆนะฮะทุกตัวจริงๆทุกสิทธิ์ก็ฟรีหมดนะครับหรือแม้แต่การฝากครรภ์นะก็ฟรีทุกที่นะครับนะ
ครับ อ๋อ
เอ่อทุกสิทธิ์ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ตอนนี้สิทธิ์จริงๆก็มีอยู่สามสิทธิ์สิทธิ์ข้าราชการสิทธิ์ประกันสังคมแล้วก็สิทธิ์ที่เราเรียกว่าสิทธิ์บัตรทองนะครับนะอันนี้ก็ฝากครรภ์ฝากทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็จะฝากนะฮะก็จะตามสิทธิ์สิทธิ์ก็คือ
ครับ อืม
ก็ครั้งแรกอย่างน้อยก่อนสิบสองสัปดาห์แล้วก็ฝากได้ห้าครั้งในแต่ละครั้งก็จะมี
ครับ
ขั้นตอนในการที่ว่าได้รับบริการอะไรพวกนี้ก็จะฟรีครับ
ครับเรียกว่าอันนี้เราอธิบายมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ครับผม
อ่าส่วนส่วนกรณีที่เด็กผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ใน ในวัยเรียนเนี่ยครับคุณหมอ
ครับ อ๋อเด็กเด็กที่ตั้งครรภ์ในโรงเรียนมันก็จะมีช่องทางนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีเราจะมีช่องทางในการอ่าก็สามารถไปติดต่อได้นะครับในส่วนของโรงพยาบาลก็ก็จะมีที่ที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าเขาเรียก Youth Friendly Health Service นะครับก็คือเรื่องของอ่าเป็นคลินิกที่เกี่ยวกับอ่าว่าเขาเรียกเกี่ยวคลินิกวัยรุ่นนะครับนะตรงนี้
ครับ คลินิกวัยรุ่นอืม
ครับผมก็จะมีคลินิกตรงนี้เฉพาะซึ่งให้คำปรึกษาในเรื่องของเด็กตั้งครรภ์นะครับ
ครับ
ท้องเราเรียกว่าท้องก่อนวัยเรียน
ครับ
ให้ท้องก่อนวัยอันควรนะครับนะก็จะมีคลินิกพวกนี้อยู่ในโรงพยาบาลก็สามารถที่จะไปประสานติดต่อได้เลยครับ
อืมก็จะเด็กก็จะได้รับการดูแลใช่ไหมฮะตามปกติ
ใช่ครับครับ
ครับอันนี้ก็เป็น
ก็นี่ก็จะเป็นสิทธิ์นะเป็นสิทธิ์ของเด็กครับ
อ่า อันนี้เรียกว่าเป็นสิทธิของเด็กตามกฎหมายเลยนะคุณหมอนะ
ใช่ใช่ครับ
เด็กเด็กยังมีเด็กที่ไม่รู้อีกไหมฮะคุณหมอ
อันนี้ก็มีพรบคุ้มครอง ก็คิดว่ายังมีอยู่นะครับนะยังมีนะเพราะว่าจริงๆพรบนี้มันออกมาตั้งหลายปี
ยังมีนะฮะอืม ใช่
แต่ว่าบางทีอาจจะเด็กอาจจะยังไม่ไม่เข้าถึงแต่นี้ก็
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะพยายามประสานเนี่ยโดยเฉพาะผ่านอย่างเช่นสภาเด็กบ้างอะไรซึ่งสภาเด็กมันจะมีถึงสภาเด็กเยาวชนสภาเด็กที่เราเรียกง่ายๆสภาเด็กถึงระดับตำบลนะครับอันนี้ก็เขาก็เริ่มเข้าถึงกันเยอะขึ้นแล้วก็จะมีระบบทั้งหมดนะครับนะฮะ
ครับ อืม
ในการดูแล
ครับในการดูแลในการป้องกันด้วยไหมฮะ
ครับป้องกันด้วยนะเพราะว่า
ป้องกันด้วยพูดง่ายๆทั้งระบบเลยอืม
ใช่ครับนะ
ครับอันนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับซึ่งสภาวะการปัจจุบันน่าจะมีตัวเลขมากขึ้นหรือน้อยลงครับคุณหมอ
ตัวเลขน้อยลงนะครับ
น้อยลงอืม
หมายถึงว่าตั้งครรภ์ทั้งตั้งครรภ์ในวัยรุ่นและตั้งครรภ์จริงๆก็น้อยลง
อันนี้น่าห่วง
<laughs> ตอนนี้เป็นปัญหามากครับน่าห่วงครับเพราะว่า ประชากรเด็กเนี่ยเกิดน้อยลงนะครับ
ครับ
จากปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณปีละประมาณห้าแสนกว่าๆเกือบหกแสนแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเกิดปีละล้าน
ครับ โอ้โหลดลงครึ่งเลยฮะคุณหมอ
ครับ
โอ้
ซึ่งซึ่งหน้านะถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยประชากรเนี่ยมันจะ ลดลงเรื่อยๆมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ระบบทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจระบบการป้องกันประเทศระบบการขับเคลื่อนประเทศนะ
ครับ อืมครับ ครับแล้วอย่างนี้เอ่อ
จริงก็
ปัญปัญหามันอยู่ตรงไหนครับทำไมคนถึงไม่ไม่ยอมมีลูกกันเพราะอะไรคุณหมอ
ก็มีปัญหาเยอะหลายๆหลายๆปัญหาอย่างเช่นเรื่องของการเรียนเรื่องของการเข้าใจว่าการ เป็นห่วงว่าเกิดมาแล้วจะไม่มีคนดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ก็
ครับ ครับ
เรื่องเอาง่ายๆอย่างตอนนี้เรื่องของโรคระบาดเนี่ยก็
อ่าโควิดนะฮะอืม
ก็คง อาจจะไม่มีไม่ไม่เรียกอะไรไม่ไม่อยากให้มีลูกออกมาในช่วงที่โรคระบาดอาจจะยังอยากคิดว่าดูแลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ครับในช่วงนี้ครับ
อ๋อครับแต่ว่าแสดงว่าปัญหาถ้าถ้าเราไม่รับการแก้ไขหรือว่าผู้คนยังเกิดความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะถ้าจะมีลูกแล้วมันจะมีอะไรตามมาเยอะนี่มันจะทำให้โครงสร้างประชากรมันเสียไปไหมฮะคุณหมอ
ใช่ครับของข้างเพราะว่าต้องต้องเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นถ้าดูง่ายๆเหมือนพีระมิดนะครับถ้าเด็กเกิดเยอะนะครับแล้วยอดมันเป็นผู้สูงอายุมันก็สามารถจะขับเคลื่อนได้เพราะเพราะเด็กเยอะมันก็เป็นวัยทำงานที่เยอะวัยทำงานคือวัยที่ทำงานได้หาเงินหาภาษีอากรมาพัฒนาประเทศ
ครับ
มันขับเคลื่อนประเทศ
ครับ
อันนี้ถ้าคิดดูว่ามันไอ้ฐานพีระมิดมันเล็กลงเล็กลงลงเรื่อยๆมันจะล้มไงฮะเหมือนถ้ามันยิ่งถ้ามันเป็นพีระมิดกลับหัวเพราะตอนนี้ผู้สูงอายุมันสูงขึ้น
นั่นสิอืม ใช่
ถ้าพีระมิดกลับหัวเนี่ยมันก็หมายถึงว่ามันล้มไง
ครับ แล้วมันจะเลี้ยงดูกันยังไง
ฐานฐานมันเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ยแต่ยอดมันเบ้อเร่อเทอมันรับไม่ไหวมันก็ต้องล้ม
อืม โอ้โหเรื่องใหญ่
แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราพยายามไม่อยากให้มันเกิด
ครับก็คงไม่ให้เกิดนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวโครงการพิงเอ่อ
ครับผม
Pink Book นี่เริ่มเริ่มได้ยังครับคุณหมอฮะ
อ่าตอนนี้ก็
แพลตฟอร์มตัวนี้
อ่าเริ่มแล้วครับแต่ว่าก็อาจจะยังยัง ยังต้องมีการพัฒนากันต่อนะครับ
ครับ ครับเราเราวางเป้าหมายในว่าในการพัฒนาต่อไปยังไงครับคุณหมอต่อยอดเลยฮะ
เอ่อก็ต่อยอดว่าสามารถที่จะเข้าใช้ได้ง่ายขึ้นตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่องทางเนี่ยเข้าทางเว็บไซต์ได้อย่างเดียวก็อาจจะยังไม่ไม่สะดวกนักนะครับนะต่อยอดก็คืออยากจะให้เข้าได้ทุกช่องทางตรงนี้นะครับก็ขอจะพัฒนากันต่อแล้วก็เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆก็จะเพิ่มใส่เข้าไปให้แล้วก็ให้เป็นปัจจุบันมากขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืมแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดก็มีแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ามีแล้วครับมีแล้วครับทุกทุกแอปพลิเคชันนี้ใช้ได้หมดเลย
ครับครับดาวน์โหลดไปศึกษาล่วงหน้าก่อนก็ได้ยังไม่ต้องท้องก็ได้นะฮะอันนี้
ครับ ได้ครับศึกษาดูก่อนก็ได้ครับจะได้ไม่ไม่ไม่กังวล
ครับจะได้รู้ทิศทางจะวางแผนอะไรยังไงก็ว่าไปแล้วแต่ท่านนะฮะอันนี้ครับซึ่งซึ่งมันน่าจะรวมถึงผู้ชายด้วยไหมครับคุณหมอคนที่จะเป็นพ่อเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ อ๋อครับผู้ชายก็เข้าไปดูได้นะครับเพราะจริงๆในปัจจุบันเนี่ยเราอยากเมื่อก่อนเนี่ยอ่าโครงสร้างของเราก็จะบอกว่าการท้องการดูแลเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนเดียวแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ครับมันต้องทั้งคู่อะต้องช่วยกันต้องเป็นคู่อะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นช่วยกันก็ช่วยกันดูช่วยกันแลไปนะฮะ
ครับ ใช่ครับดีที่สุดเนี่ยก็คือประคับประคองต้องช่วยกันครับ
ครับอ่ะ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคุณแม่คนเดียวต้องคุณพ่อต้องช่วยด้วย
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ นายแพทย์อรรถพลแก้วสัมฤทธิ์นะครับรองอธิบดีกรมอนามัยท่านผู้ฟังครับช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของ Pink Book นะครับสมุดสีชมพูถ้าใครที่ เคยสัมผัสมาแล้วในข้างในก็จะมีรายละเอียดเยอะนะครับขั้นตอนการดูแลเด็กอย่างไรก่อนตั้งครรภ์ทำอย่างไรวางแผนอะไรยังไงพูดพูดง่ายคือทั้งระบบเลยเพื่อให้ท่านเนี่ยมี บุตรหลานหรือว่าบุคลากรในอนาคตของประเทศไทยที่เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับก็ส่งเสริมมาเต็มที่เลยตรงนี้เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงเล่าลือท่านผู้ฟังครับ แพทย์บอกว่าน้ำมะพร้าวมีโภชนาการสูงก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนควรจะใช้น้ำมะพร้าวนะครับได้พูดคุยกับนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับในช่วงเล่าลือครับส่วนคำถามวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ให้การสนับสนุนโครงการจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช คำถามคือโครงการดังกล่าวเนี่ยจะมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ